รถติดแล้วค่ะรถติดแล้ว แล้วทำไมไม่มาฝั่งนี้ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพา FC มาชมแปลงหญ้าของน้องขุนนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้หายไปหมดแล้ว เหลือแต่ฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวพามาดูควาญรักพาเด็กๆมาตัดหญ้านะคะ นี่ค่ะ มาให้กำลังใจนี่ควาญรักค่ะ
สวัสดีครับ
น้องภูมิ น้องเอิร์ธ
ก็วันนี้ตัดหญ้าครับ แล้วก็จะเอา พันธุ์ครับ พันหญ้า นี่ครับ เอาพันหญ้าไปปลูกครับ ได้แค่นี้แหละครับ ก็ ส่วนหนึ่งเอาให้ช้างนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ หญ้ามันสั้นครับเนี่ย
ต้นหญ้ามันเล็ก
มันเล็กแล้วมันสั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะ ปลูกได้เยอะนะผมก็ได้พันธุ์แค่นี้แหละครับ ผมจะเอาไปปลูกไว้ฝั่งนู้น เพื่อกั้นดินด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผลดีให้ช้างเราได้กินด้วยนะครับผม ครับ เดี๋ยวก็ ผล ขึ้นนั่นครับ ส่วนนั้นจะ เอาไปให้ช้างนะครับ
ยอดหญ้าไปให้ช้างแต่ลำจะเอาไว้ปลูก
ครับ ใช่ครับ ก็ตัดออก ไปบางส่วนนะครับผมบางส่วนก็ คือต้นมันเล็กครับ ต้นมันเล็กแล้วมัน ไอ้ที่เป็นลำก็ปลูกได้ก็มี ไอ้ที่ไม่เป็นลำก็มีนะครับ เป็นใบเฉยๆก็จะเอาไปให้ช้างกินนะครับ พอดีได้ตัดแล้วได้ปรับพื้นที่ให้มัน คือการตัดหญ้าของเนเปียนี่นะครับผม
น้องเขาเรียกอะไร
ขยับเลย
เด็กๆจะขยับเองเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ หญ้าเนเปียนะครับผม ก็ต้องตัดให้ติดดินเนาะ นะครับ เวลาเรามาตัดครั้งใหม่มันจะตัดง่ายนะครับ ถ้ามีตอเก่าตัดยากมากๆนะครับ
มันจะพันกันไปหมดเลย
ครับใช่ครับ ก็ต้อง ตัดออกครับผม เดี๋ยวไปดูตอนปลูกนะครับผม ไปดูตอนปลูก เดี๋ยวไปต่อกันตอนปลูกเลยครับ
ค่ะ เอาหญ้าขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็ ขับออกไปเลย ขนขึ้นเรียบร้อยค่ะ น้องถุงก็นั่งอยู่บนรถค่ะ <laughs> อยากมาขึ้นรถกับพี่ๆเขาค่ะ รถติดแล้วค่ะรถติดแล้ว แล้วทำไมไม่มาฝั่งนี้
งานเข้า มา
จะไปยังไง
งานเข้าแล้วครับ
ขอถามเลยค่ะคุณลงมาคุณไม่คิดเหรอคะคุณลงมายังไงคะ
ผมคิดว่ามันจะไปได้ครับเป็นรถไถครับ แต่ลงมาก็ติดครับ
จะไปยังไง
เสร็จแล้วครับงานเข้าแล้วครับ
จะโยกเหรอคะ ต้องถอยหลังอย่างเดียวค่ะรักแล้วก็ขยับมาฝั่งนี้ ไปแล้วค่ะ ข้างหลังติดอีก
งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้วครับ
ล้อหลังติดอีกค่ะ
ไปไหนเนี่ยไปได้บ่
โอ้ได้แล้วเหลือแต่ระวังล้อหลังนะคะ ใกล้ขึ้นแล้วใกล้ขึ้นแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วด้านอีกนิดนึง เอาใจ เร็วๆอีกนิดนึงอีกนิดนึง อ้าวขึ้นได้แล้วค่ะ
ตาย
ไปดูกันต่อนะคะ
เด็กน้อยเล่นมาว่าเก็บหารองเท้ามาเห็น
หลังจากขนรถ ขึ้นมานะคะเข็นรถขึ้นมารถติด ก็มาหอบหญ้าลงนะคะแล้วก็จะเอาไปไว้สำหรับปลูกนะคะ หอบหญ้าขึ้น รถมารถเอาลงกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ กลัวรถติดอีกนะคะ ถ้าหญ้าต้นแก่หน่อยก็จะได้ลำเยอะกว่านี้นะคะเอาไว้ปลูก
ตัวนี้อ่อนเกินครับ ก็จะปลูกกั้นดินด้วยเนาะคนหญิง
ปลูกกั้นดินด้านข้าง
ครับไม่ให้ดินไหลนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกเหมือนกันครับแต่ยังไม่มีพันธุ์
ตรงนี้ก็จะปลูกนะคะแต่ว่าเราไม่มีพันธุ์หญ้านะคะ ที่เห็นก็เป็นต้นน้อยหนานะคะหรือบางความรักเรียกต้นบะเขียบเนาะ จะเอาหญ้ามาปลูกด้านข้างตรงนี้นะคะ ส่วนข้างหน้าปลูกแล้วนะคะ ข้างฝั่งนู้นจะเป็น ต้นอ้อยนะคะ ขุนทำอะไรคะขุน ลูกชายทำอะไร เอาขาลงไม่ได้หรือเปล่าน่ะ ดูความแหงของเขา จะเอาลงยังไงน่ะ โอ้โอ้ ขุนเอ้ยขุน เวลาไม่ใช่ลูกชายเอาขาลงไม่ได้มานั่น โอ้ลงได้อยู่ค่ะ น้องขุนนี่เนาะน้องขุน เขาชอบเล่นอะไรแพงๆนะคะ เราก็จะปลูกด้านข้างต่อจากอ้อย ไม่เว้นระยะเวลาลงหมอเดินลงอ่ะ นี่น่าจะทำที่เดินลงตรงนี้เป็นแบบบันไดเล็กๆอ่ะ
ครับจะเว้นอยู่ครับ เด็กๆเอามาวางเลย
นี่นะคะขุด วางแถวเท่าไหร่เนี่ย
จะเหยียบ
เยอะมันไหล
ใส่สัก3ต้น
ใส่3ต้นใช่ไหม
เราจะไม่หมักนะครับปกติเขาจะหมักเนาะให้หน่อเกิด
ให้รากมันงอกก่อนใช่ไหม
ครับ
เขาจะหมักแช่น้ำ เอาผ้าคลุมแล้วเอาน้ำรดไว้
ไม่หมักครับ
อันนี้ไม่หมักคือปลูกเลยมันจะเกิดไหมคะถ้าปลูกเลยแบบนี้
เกิ ดผล
เกิดถ้าดินชุ่มใช่ไหม ถ้าฝนตกนะคะ จัมโบ้โวยวายอะไรจัมโบ้
เมื่อคืนกระโดดขึ้นไปบนเต็นท์เนาะพี่ละจัมโบ้เนาะ ไปกัดกันอยู่บนเต็นท์เนาะ กัดไม้ใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเราก็จะให้ควาญรักปลูกต่อไปเรื่อยๆนะคะ
จนตาได้ลุกมาไหลเนาะ